Ford Ranger Wildtrak ขับเคลื่อน 4 ล้อ roller shutter ไฟฟ้าจากโรงงาน แต่งชุดเหล็ก Hamer รอบคัน ยกสูงด้วยชุด Profender และที่สำคัญติด winch ไฟฟ้าพร้อมใช้งานให้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็เป็นสีเทามาจากโรงงานของรุ่น Wildtrak เลยนะคะเดี๋ยวแอลพาชมห้องเครื่องก่อนเลยนะคะ วิธีเปิดง่ายๆแค่ดันแบบนี้นะคะ เพราะว่า Ford Ranger เรามีโช้คอัพมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นของ Ford Ranger กันเลยทีเดียว มาดูเครื่องยนต์กันเลยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 Bi-Turbo ก็คือมีเทอร์โบ 2 ลูก ลูกเล็กและลูกใหญ่สลับการทำงานนะคะ ตัวนี้ให้แรงม้าอยู่ที่ 213 แรงม้าเลย 500 นิวตันเมตรนะคะ บอกได้เลยว่าขับมันมากๆ ข้างๆของเครื่องยนต์ก็จะเป็นไดชาร์จนะคะ ตัวนี้มาให้เลย 250 แอมป์นะคะ และแบตเตอรี่ของเขาก็เป็นแบบกึ่งนะคะ ก็ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นบ่อยๆนะคะ ดูแลง่ายรักษาง่ายมากๆเลยสำหรับ Ford Ranger และที่สำคัญหม้อน้ำของเราก็เป็นระบบไหลเวียนนะคะ ไม่ต้องเติมบ่อยๆ ไม่ต้องกลัวหม้อน้ำแห้งนั่นเองค่ะ มาดูชุดแต่งกันทีละชิ้นเลยนะคะสำหรับชิ้นแรกที่อยู่บนฝากระโปรงก็คือสกู๊ปนั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นสกู๊ปไซส์ใหญ่โลโก้ม้านะคะ ชิ้นงานเนี่ยจะเป็นสีดำด้านตัดกับสีเทาดำที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ เพื่อให้สกู๊ปเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนชิ้นงานตัวนี้จะผลิตจากพลาสติกเกรด ABS เกรดพรีเมียมน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ การติดตั้งเราติดกาว 3M ด้านใน แล้วก็ยิงซิลิโคนทับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าทำให้สกู๊ปตัวนี้อยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ชิ้นงานตัวนี้จะเป็นเกรดพรีเมียมเลย ตัวของกระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมกับโลโก้ม้าสีโครเมียมนั่นเองค่ะ ตัดขอบด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ และมาพร้อมกับไฟ LED 3 จุดสีส้มนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเชื่อมต่อกับไฟหรี่นะคะ โดดเด่นมากสำหรับกระจังชิ้นนี้ค่ะ มาดูในส่วนของไฟหน้ากันดีกว่าค่ะตรงนี้นะคะที่เห็นสีดำตัวนี้ก็คือครอบไฟหน้าสีดำเงานะคะ เพิ่มความชัดให้กับกรอบของไฟด้านหน้านั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าของรุ่น Wildtrak ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime แบบ Running Light นะคะ อันนี้มาจากโรงงานเลยแต่ อแอ๊วแต่งให้เพิ่มอีกนะคะ ก็คือไฟหน้า Mustang นะคะ ตัวนี้เป็นไฟ 3 ขีดตรงนี้เนาะ เวลาที่เราเปิดไฟหน้าจะเป็นแสงสีขาว แต่เมื่อไหร่ที่เราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บจะเป็นแสงสีส้ม มี 2 เฉดสีนะคะ ยังไม่พอค่ะ เพิ่มไฟวงแหวนตรงนี้ให้อีกด้วยนะคะ เป็นแสงสีฟ้าวิบวับสวยงามมากๆเลยนะคะ ชิ้นต่อมานะคะก็คือกันชนหน้าของ Hamer รุ่น King Series ตัวนี้นะคะ กันชนตัวนี้ชิ้นงานเนี่ยจะผลิตจากเหล็กนะคะ ความหนาของเขาจะอยู่ที่ 3 มิลลิเมตรนะคะทำจากสี powder coat นะคะ แล้วก็งานของ Hamer ของเขาสังเกตดูว่าจะเนื้อละเอียดมากๆเลยนะคะ มาดูการดีไซน์ของเขาเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือขนาดใหญ่กว่าตัวบอดี้รถนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับบล็อกเซนเซอร์ได้ใช้งานแล้วนะคะ Hamer เขาทำมาให้สำหรับรุ่น Wildtrak ตัวท็อปของเรามีเซ็นเซอร์มาให้แล้วถึง 6 จุดพร้อมใช้งานมากๆเลย เอาไว้เตือนสิ่งกีดขวางนะคะ แล้วก็จะเป็นระบบถอยจอดอัจฉริยะที่มีรุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะสำหรับ Ford Ranger และที่สำคัญยังมีในส่วนของ Lane Keeping ด้วยนะคะระบบของ Ford Ranger เยอะแยะมากมายนะคะ สามารถโทรมาสอบถาม OL เพิ่มเติมได้เนาะ แล้วก็ไฟตัดหมอกของกันชนตัวนี้ก็เป็นไฟตัดหมอกแบบ double light นะคะ ด้านในจะเป็นไฟตัดหมอก ส่วนด้านนอกเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวพร้อมไฟหรี่นั่นเองค่ะ วงแหวนด้านนอกจะเป็นแสงสีขาว ส่วนจุดด้านตรงกลางจะเป็นแสงสีส้มนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้ให้เลยนะคะ เอาไว้ลากจูงลากได้ถึง 3 ตันกันเลยทีเดียว มาดูด้านล่างนิดนึงนะคะ ติดให้มาพร้อมเลยกับกันแข็งของ Hamer สีแดงเอาไว้กันกระแทกนะคะ ลุยได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ และคันนี้นะคะติดวินไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ อย่างที่ OL เกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ เอาไว้สำหรับลากรถนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นวินไฟฟ้า top speed นะคะ 12,000 ปอนด์สามารถลากได้ถึง 5.4 ตันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนเชือกเนี่ยยาวไปถึง 30 เมตรกันเลยทีเดียว ลากได้อย่างเต็มที่เลยนะคะสำหรับควบคุมด้วยรีโมทแบบสายและรีโมทแบบลอยนะคะ มี 2 ระบบสามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่เลย เดี๋ยว OL ทำให้ดูนะคะ อยากรู้ไหมคะว่ายกสูง 3 นิ้วต้องใส่อะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือโช้คอัพนะคะ ตัวนี้คันนี้ใส่โช้คอัพของ Pro Fender ขนาด 2 นิ้วนั่นเองค่ะ แบบ monotube นะคะ โช้คตัวนี้นะคะให้ความยืดหยุ่นได้ดีค่ะ และที่สำคัญที่จะต้องเปลี่ยนเลยก็คือปีกนกนะคะสำหรับคันนี้เปลี่ยนปีกนกให้เลยเป็นปีกนกของ Pro Fender อีกเช่นกันนะคะ สามารถปรับระดับองศาได้นั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะไม่เคยแต่งรถแล้วก็สงสัยว่ายกสูง 3 นิ้วแล้ว ต้องใส่แม็กยางขนาดเท่าไหร่ถึงจะลงตัวนะคะ OL แนะนำขนาดนี้เลยค่ะ แม็กขอบ 20 กับยาง 33 mud terrain นะคะ สวยลงตัวและดุดันมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็เปลี่ยนให้เป็นแม็กลายวาเปอร์นะคะ ขอบ 20 เลย มาพร้อมกับยางของ Fuel นะคะยาง mud terrain 33 นะคะ ความสูง 12.5 แล้วก็ แม็กขอบ 20 นั่นเองค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็ใส่ให้เลยกับคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วแบบหมุดสีดำด้าน ตัวนี้เป็นหมุดหลอกนะคะไม่ได้เจาะตัวรถนะแล้วก็การยึดติดกับตัวรถเนี่ยจะยึดติดด้วยกาว 3M พร้อมกับยิงซิลิโคนเพื่อป้องกันน้ำเข้านั่นเองค่ะและยังยึดติดกับกิ๊บล็อกด้านล่างอีกด้วยเพื่อความหนาแน่นของคิ้วล้อนั่นเองค่ะส่วนลายสติกเกอร์นะคะเราเปลี่ยนให้หมดเลยแม้กระทั่งตัว 4x4 ลูกค้าอยากได้ 4x4 มีภูเขาเล็กๆแล้วก็ลายออฟโรดนะคะส่วนด้านบนจะติดคำว่า Wildtrak นะคะตัวหนังสือสีแดงตัดขอบสีดำและรองพื้นสีเทาเก็บงานละเอียดมากๆเลยนะคะถึงแม้จะเป็นจุดเล็กๆนะคะส่วนลายน้ำด้านข้างก็จะเป็นเฉดสีเทาอ่อนอ่อนกับตัวรถนิดนึงนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูไม่เลอะเทอะแต่ว่าดูสวยงามละมุนมากๆเลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Wildtrak Sport Bar มาจากโรงงานเลยนะคะราวหลังคาก็มาจากโรงงานแต่ที่ OL ติดเพิ่มให้ก็จะเป็นกันศาสตร์ตัวของ Ranger นั่นเองค่ะช่วงนี้หน้าฝนไม่ติดไม่ได้เนาะและที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งก็คือเบ้ารองมือเปิดนะคะตัวนี้ติดให้เลยกันรอยเล็บนะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้ก็เปลี่ยนบันไดข้างเหล็กของ Hamer ให้ด้วยนะคะดีไซน์เรียบหรูแต่แข็งแรงและทนทานพร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะมาพร้อมกับไฟสองเท้าให้เลยด้านล่างนะคะขึ้นรถสะดวกสบายมากๆเลยค่ะสำหรับบันไดข้างชิ้นนี้ค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็แต่งให้เลยนะคะกับกันชนท้ายของ Hamer รุ่น MX 202 นะคะมาพร้อมกับไฟถอยแบบนี้แสงสีส้มและบล็อกเซ็นเซอร์นำเซ็นเซอร์เดิมมาใส่ได้เลยนะคะห่วงโอเมก้าเอาไว้ลากจูงได้ถึง 3 ตันบันไดเหยียบขึ้นหลังรถอีก 1 step นะคะและที่สำคัญโครงของกันชนนี้เป็น 2 ชั้นนะคะทำให้ตัวของกันชนเนี่ยมีความแข็งแรงเป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับ Hamer รุ่นนี้ ด้านหน้าใส่ไฟมัสแตงแล้วใช่ไหมคะด้านหลัง OL ก็ไม่น้อยหน้าค่ะเปลี่ยนให้ทั้งโคมเลยกับไฟ LED ทอรัส V5 นั่นเองค่ะเป็นไฟ LED เนาะนี่แสงสีส้มด้านล่างแล้วก็ขีดแสงสีแดงสวยงามมากๆนะคะแล้วก็โคมไฟเนี่ยจะเป็นลมดำนะคะออกสีชานิดๆสวยงามมากๆเลยค่ะเวลาขับบนท้องถนนและยิ่งกลางคืนนะคะโดดเด่นมากๆเลยค่ะ roller shutter ไฟฟ้าจากโรงงานเป็นแบบไหนนะเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถควบคุมด้วยรีโมทนะคะเพียงกด2ที roller shutter ก็เปิดอัตโนมัติให้เลยนะคะและสามารถปิดได้เลยนะคะเพียงกด2ทีเท่านั้นเองที่รีโมทนะคะ และสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ กุญแจของเขาเป็นกุญแจแบบ keyless แล้วนะคะ เพียงมีกุญแจอยู่ในกระเป๋านะคะ ในระยะที่ 70 เซนติเมตรนะคะ ก็สามารถเปิดรถได้เลยค่ะ ในส่วนของภายในรุ่น Wildtrak นะคะ อย่างแรกเลยที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือจะดีไซน์ด้วยสีดำเดินด้ายสีส้มทั้งหมดเลยนะคะ และมีสัญลักษณ์ Wildtrak ติดตรงด้านหน้าด้วย ส่วนเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ตะเข็บก็จะเป็นสีส้มอีกเช่นกัน เพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขานั่นเองค่ะ ของรุ่น Wildtrak นะคะ ตัวนี้อย่างแรกเลย OL จะสตาร์ทเครื่องก่อนนะคะ เป็นปุ่ม Push Start เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Wildtrak ทุกรุ่นเลยนะคะ ส่วนพวงมาลัย รุ่นนี้จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ เพราะว่ามี Adaptive Cruise Control นะคะ ก็จะมีเป็นระบบช่วยเบรกอัจฉริยะ เพราะว่ามีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ถ้ามีสิ่งกีดขวางปุ๊บมันจะช่วยเบรกให้นะคะ ส่วนตัว Cruise Control ก็ขับให้เลยนะคะ ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง ล็อกความเร็วไว้นะคะ แล้วก็รถจะขับให้เองนะคะ และปุ่มฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นเพิ่มเสียง ลดเสียง รับสายวางสายอยู่ตรงนี้เลย ไม่ต้องหันไปมองโทรศัพท์กันเลยทีเดียวค่ะ ตรงกลางก็จะเป็นจอทัชสกรีน 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้มี Navigator มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบแอร์นะคะ แยกซ้ายขวาเลยนะคะ สมมุติฝั่งคนขับหนาวนะคะ สามารถปรับระดับองศาได้เลยนะคะ ปุ่มปรับ 4 Low 4 High นะคะ ขับ 2 ตรงนี้เลย เพราะว่าคันนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองค่ะ และที่สำคัญ Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะคะ มีเกียร์ธรรมดา 10 สปีดนะคะ ก็คือโหมด S นั่นเองค่ะ สำหรับเบาะนะคะ นั่งสะดวกสบายมากๆ เพราะว่าเบาะฝั่งคนขับปรับระดับได้ถึง 6 ทิศทางเลยนะคะ เป็นไฟฟ้านั่นเองค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มี plan จะออกรถฟอร์ดในช่วงนี้นะคะ อย่าเพิ่งจองนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับ OL เพราะว่า OL มีโปรโมชั่นดีๆ เยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดเงินดาวน์ผ่อน 0% และที่สำคัญแต่งรถสวยมาก ชุดแต่งเนี่ยฟรีให้เลยนะคะ OL อยู่ที่ฟอร์ดพระนครมอเตอร์สาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ หรือว่าโทรมาที่ 064-695-5362 นะคะ หรือว่ากดลิงก์ด้านล่างก็ได้ OL จะแนบเพจ Facebook หรือว่าลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ OL หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจาก OL ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย